นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยกล่าวยืนยันถึงจุดยืนของพรรคในการสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าหัวหน้าพรรคได้บอกแล้วว่าเหตุที่ประกาศตั้งพรรคคือเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเพราะถึงเวลาแล้วที่ประเทศต้องเปลี่ยนแปลงและมีความมุ่งมั่นที่จะชูดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นายสนธิรัตน์ย้ำว่าหน้าที่ของพรรคก็คือหาความไว้วางใจจากประชาชนผลักดันให้นายสมคิดได้รับการยอมรับจากประชาชนไม่ว่าใครจะลงสู่สนามการแข่งขันพรรคก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนสมคิดเป็นนายกของไทยเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศและนำประเทศให้พ้นวิกฤต ทั้งนี้ได้มีการเสนอนายสมคิดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงชื่อเดียวใช่หรือไม่นายสนธิรัตน์บอกว่าขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคในขั้นตอนต่อไปและเมื่อถามว่าคาดว่าจะสู้ชื่อแคนดิเดตที่มีกระแสข่าวเป็นเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจผู้บริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังได้หรือไม่นายสนธิรัตน์ระบุว่าตนพูดเสมอว่านายกในภาวะวิกฤตจะต้องมีคุณสมบัติอย่างน้อยคือมีประสบการณ์ในการทำงานสามารถเข้าใจกลไกราชการและการบริหารราชการแผ่นดินรวมทั้งกลไกทางการเมือง ต้องเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ คงจะไม่บอกว่าใครสู้กับใครได้หรือไม่แต่นั่นคือคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีที่พรรคสร้างอนาคตไทยตั้งเป็นเหตุหลักในการสรรหานายก ส่วนที่พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าแลนสไลด์พรรคภูมิใจไทยตั้งเป้า120ที่นั่งแล้วพรรคสร้างอนาคตไทยตั้งเป้าหมายอย่างไรนายสนธิรัตน์กล่าวว่าเราตั้งเป้าทำงานหนักที่สุดทำเต็มความสามารถเป้าหมายที่เราจะยอมรับคือเมื่อประชาชนตัดสินใจเราถือว่าเราทำดีที่สุดนายสมคิดเองก็ยืนยันแล้วว่าทำการเมืองไม่ใช่เพื่ออำนาจหรือเอาจำนวนสสแต่จะเป็นพรรคการเมืองที่เปลี่ยนแปลงชีวิตประชาชน หน้าที่เราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดพี่น้องประชาชนตัดสินใจอย่างไรพรรคก็พร้อมน้อมรับมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำจะได้รับการโอบอุ้มจากประชาชน